สวัสดีครับกับ อ้ายรุตนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ ตลาดบางแสน ส่วนมากผมจะเรียก แม่ค้าสวยๆนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
จะขออีกทีนะครับผม
ขออีกทีนะโอเคนะ
ครับ โซนนี้ก็จะเป็นหอยนางรมสดๆนะครับ แม่ค้าบอกว่าชิ้นละร้อย ให้ดูสวยๆนะครับ วันนี้ก็มาอุดหนุนนะครับ ตัวเล็กๆหนึ่งร้อยบาท ครับ ขอบคุณนะครับ แม่ค้า พาเดินชมเดินเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับวันนี้ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะ ก็จบไว้แค่นี้